วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการรักษาด้วยความร้อนกันค่ะ
Oh no!
หนึ่งคือผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรังค่ะ เช่น ปวดข้อ ปวดบ่า หรือว่าปวดหลังเรื้อรังนะคะ สวัสดีค่ะ แอมนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัดเสริมสุขค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับแอมอีกครั้งนะคะ กับเรื่องที่ติดกันไว้ ซึ่งครั้งที่แล้วแอมมาแนะนำเกี่ยวกับการรักษาด้วยความเย็นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการรักษาด้วยความร้อนกันค่ะ ข้อบ่งชี้ของการรักษาด้วยความร้อนนะคะ หนึ่งคือผู้ที่มีอาการปวดเรื้อรังค่ะ เช่น ปวดข้อ ปวดบ่า หรือว่าปวดหลังเรื้อรังนะคะ สองคือผู้ที่มีข้อต่อยึดติดแล้วต้องการจะเพิ่มองศาของการเคลื่อนไหวนะคะ อาจเกิดได้จากหลังการผ่าตัดหรือมีการบาดเจ็บเป็นระยะเวลานานจนเกิดข้อติดนะคะ ซึ่งการรักษาด้วยความร้อนก่อนทำการดัดข้อต่อจะช่วยเพิ่มองศาของการเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สามนะคะ คือผู้ที่มีกล้ามเนื้อหดเกร็งค่ะ เช่น muscle spasm หรือว่า myofascial pain syndrome ค่ะ การรักษาด้วยความร้อนก็จะทำให้อาการดีขึ้นได้นะคะ และสี่คือผู้ที่ต้องการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งการรักษาด้วยความร้อนนะคะ แอมจะแนะนำให้ใช้ในกรณีที่การบาดเจ็บนั้นไม่มีสัญญาณของการอักเสบเกิดขึ้นอยู่ค่ะ โดยเราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ก็คือไม่มีการบวมแดงร้อนหรือว่าฟกช้ำนะคะ หรือว่าสังเกตได้จากระยะเวลาที่เราเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ กล้ามเนื้อจะมีการอักเสบเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาประมาณ สาม วัน เราจะสามารถใช้การรักษาด้วยความร้อนเนี่ยได้หลังจากที่มีการเกิดการบาดเจ็บอย่างน้อย สาม วันค่ะ หรือว่าถ้าเป็นตัวเส้นเอ็นนะคะ เขาจะมีการบาดเจ็บในช่วงประมาณ สามถึงเจ็ด สัปดาห์ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ความร้อนในการรักษาได้ก็หลังจากเกิดการบาดเจ็บอย่างน้อย สาม สัปดาห์นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้ามข้อควรระวัง หนึ่ง คือบริเวณที่มีการอักเสบค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้การรักษาด้วยความร้อนขณะที่ยังมีการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้การอักเสบนั้นเพิ่มขึ้นได้ และอาจจะทำให้การบาดเจ็บของเราหายช้าลงได้ค่ะ สอง คือบริเวณที่มีการไหลเวียนเลือดผิดปกติค่ะ เช่น บริเวณนั้นมีหลอดเลือดอุดตันนะคะ สาม คือผู้ที่มีภาวะเลือดออกง่ายค่ะ เช่นฮีโมฟิเลียค่ะ สี่ คือบริเวณที่มีแผลเปิดนะคะ ห้า คือบริเวณที่เป็นมะเร็งค่ะ และ หก คือผู้ที่มีภาวะการรับรู้ความรู้สึกผิดปกติ หรือว่าผู้ที่มีปัญหาด้านการสื่อสารนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ของการรักษาด้วยความร้อนค่ะ หนึ่งนะคะก็จะช่วยเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนเลือดค่ะ สอง คือช่วยลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ สาม คือช่วยลดอาการปวดค่ะ และ สี่ คือช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อค่ะ ต่อไปคือประเภทของการรักษาด้วยความร้อนค่ะหนึ่งคือ hot pack หรือถุงประคบร้อนหรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนที่เราใช้ทั่วไปนะคะ วิธีใช้คือการใส่น้ำร้อนอุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสในกระเป๋าน้ำร้อนค่ะ ปริมาณ หนึ่งส่วนสอง ของถุง แล้วห่อด้วยผ้าขนหนูวางบริเวณที่ต้องการนะคะ ใช้เวลาประคบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
Wow.
สองนะคะคือ Hydrocollator Pack ค่ะหรือว่าแผ่นร้อนที่เราจะเห็นได้ตามโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งด้านในของแผ่นร้อนเนี่ยจะบรรจุสารซิลิคอนไดออกไซด์ซึ่งมีหลายขนาดและรูปทรงค่ะ ก่อนใช้นะคะ เราจะนำแผ่นนี้ไปแช่ในน้ำร้อนอุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ นาน สามสิบ นาที จากนั้นนำออกมาห่อด้วยผ้าขนหนูแล้ววางบริเวณที่ต้องการค่ะ นาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที สาม แผ่นประคบร้อนไฟฟ้านะคะ หรือว่า heating pad ค่ะ เป็นการใช้กระแสไฟฟ้านะคะทำให้เกิดความร้อน สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ โดยการจะนำมาใช้นะคะ เราจะห่อด้วยผ้าขนหนูค่ะ แล้ววางบริเวณที่ต้องการ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเช่นเดียวกันค่ะ สี่นะคะก็คือ Hot and Cold Pack ค่ะ หรือว่าแผ่นเจลสีฟ้าที่เราเห็นโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งวิธีใช้ของแผ่นนี้นะคะ ก็คือนำแผ่นเจลสีฟ้าค่ะไปแช่ในน้ำที่ต้มเดือดแล้ว โดยห้ามต้มพร้อมกับน้ำนะคะ เป็นระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด นาที หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปใส่กับไมโครเวฟค่ะ โดยนำแผ่นเจลนะคะ แช่ให้น้ำท่วมในภาชนะที่จะนำเข้าตู้ไมโครเวฟค่ะ ใช้ระยะเวลาในการเข้าไมโครเวฟอยู่ที่ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วห่อด้วยผ้าขนหนูวางบริเวณที่ต้องการนะคะ ซึ่งแผ่นนี้นะคะแอมแนะนำว่าถ้าเราจะเลือกใช้ในการรักษาด้วยความร้อนก็ให้เป็นร้อนไปเลย หรือว่าจะใช้เป็นแบบเย็นก็ให้เย็นไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้านำมาใช้สลับกันอาจจะทำให้เจลด้านในเนี่ยค่ะเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกติค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือพาราฟินค่ะ ซึ่งพาราฟินนะคะจะประกอบไปด้วยขี้ผึ้งพาราฟินหรือว่า paraffin wax นะคะ ต่อ mineral oil นะคะ ในอัตราส่วน เจ็ดต่อหนึ่ง ค่ะอุณหภูมิของพาราฟินนะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนใหญ่แล้วนะคะ การใช้พาราฟินเราจะใช้กับมือหรือว่าเท้านะคะ เพราะว่าตัวพาราฟินเองค่ะจะสามารถแทรกเข้าไประหว่างร่องนิ้วมือหรือว่านิ้วเท้าได้ดีค่ะ เราจะใช้มือหรือว่าเท้าที่เราต้องการแช่พาราฟินนะคะ จุ่มลงไปในพาราฟินแล้วก็ยกขึ้นมาทำซ้ำแบบนี้ สิบถึงสิบสอง รอบนะคะ แล้วนำมือที่เราเคลือบด้วยพาราฟินไว้แล้วเนี่ยค่ะไปห่อด้วยถุงพลาสติกนะคะ เมื่อห่อด้วยแผ่นพลาสติกเสร็จแล้วค่ะ ก็หาผ้าขนหนูนะคะ มาห่อล้อมรอบทับอีกทีนึงค่ะ ซึ่งการรักษาด้วยพาราฟินค่ะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ หากระหว่างนี้รู้สึกว่าแผ่นพาราฟินนี้เย็นก่อนก็สามารถแกะออกแล้วนำไปทำใหม่ได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายละเอียดในการเลือกใช้การรักษาด้วยความร้อนนะคะ ซึ่งแอมขอสรุปจากคลิปก่อนหน้าว่าในการเลือกใช้ความเย็นกับความร้อนมันมีวิธีการเลือกใช้แตกต่างกันยังไงนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เผื่อใครจำไม่ได้นะคะ ก็คือการเลือกรักษาด้วยความเย็นนะคะ หนึ่ง การบาดเจ็บนั้นเพิ่งเกิดขึ้นทันทีหรือว่ายังมีการอักเสบอยู่นะคะ สังเกตได้จากยังมีการบวมแดงร้อนหรือว่าฟกช้ำแต่ว่าการเลือกรักษาด้วยความร้อนนะคะ เราจะใช้ในการบาดเจ็บที่มีระยะเวลาค่อนข้างนานแล้ว หรือว่าเป็นการปวดเรื้อรังนะคะ ซึ่งการบาดเจ็บนั้นจะต้องไม่มีการอักเสบเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกใช้การรักษาด้วยความร้อนเนาะยังไงก็หวังว่าเมื่อเกิดการบาดเจ็บทุกคนจะเลือกใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยในเรื่องไหนนะคะ ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ได้ดูกันเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ